Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2025 วันที่ 215 ผลงานที่ไม่เหือดหายไป ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดี บทที่ 90 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 17 พระธรรมโรม บทที่ 16 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 27 พระธรรมหนึ่งพงศาวดาร บทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 16 ข้อที่ 36 โดยเฉลี่ยแล้ว คนเราจะใช้เวลาประมาณ 150,000 ชั่วโมง ในการทำงานตลอดชีวิต หรือประมาณ 40% ของเวลาที่เราตื่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้รับค่าจ้าง งานอาสา หรืองานดูแลครอบครัว แต่หลายคนกลับให้พระเจ้าเกี่ยวข้องกับพวกเขาแค่เพียงวันอาทิตย์ พระเจ้ากับการทำงานดูเหมือนจะเป็นสองสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ เพราะโลกของการทำงานมักจะมีการแข่งขันและเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ซึ่งดูเหมือนจะขัดกับความรักและความเมตตาแบบคริสเตียน เคน คอสตา เพื่อนคนหนึ่งของผมที่ทำงานในแวดวงการเงินของลอนดอนมากกว่า 40 ปี เขียนไว้ในหนังสือชื่อ God at Work พระเจ้าทรงทำงานอยู่แม้ในที่ทำงาน ว่าหากความเชื่อคริสเตียนไม่เกี่ยวข้องกับที่ทำงาน มันก็ไม่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องไหนเลย เพราะแท้จริงแล้ว พระเจ้าผู้ทรงสร้างและดูแลโลกนี้ ก็เป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานงานให้มนุษย์ทำด้วย พระเจ้าทรงออกแบบให้การทำงานเป็นส่วนหนึ่งในแผนของพระองค์สำหรับมนุษย์ และไม่ใช่แค่ในโลกนี้ เพราะแม้แต่ในสวรรค์ งานก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่นั่นด้วย งานจึงมีคุณค่าในตัวของมันเอง และพระคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องงานไว้มากมาย ในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 กล่าวว่า ชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนัก แต่ผู้เขียนสดุดีก็จบด้วยความหวังว่า ขอความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือเรา ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ชีวิตเราจะสั้น แต่ผลงานของเราสามารถยืนยาวไกลเกินกว่าตัวเราได้ คุณค่าสูงสุดของผลงาน สะท้อนความจริงที่ว่า พระเจ้าเองก็ทรงเป็นผู้ทำงาน จากโกเว อดีตที่ปรึกษาด้านการจัดการ เขียนไว้ว่า เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา สิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำไม่ใช่การลบล้างโลกนี้ แต่จะทรงสร้างใหม่ จะทรงไถ่โลกนี้ และปลดปล่อยมันจากความเสื่อมสลาย ผลงานของมนุษย์จะถูกชำระให้บริสุทธิ์ และได้รับการไถ่เพื่อจะเป็นไทยจากความบาป และผลงานจะเป็นส่วนหนึ่งของการทรงสร้างใหม่อย่างแน่นอน ในจดหมายของเปาโลถึงชาวโรม ท่านกล่าวถึงผู้ร่วมงานหลายคน ทั้งปริสคาและอาควิลลา ผู้ร่วมงานในราชกิจของพระเยซูคริสต์ มาลี ผู้ตรากตรำเพื่อพวกท่าน อูลบานัส ผู้ร่วมงานในพระคริสต์ ตรีเฟฟนาและตรีโฟสา ผู้เป็นสตรีที่ตรากตรำในองค์พระผู้เป็นเจ้า แม้เปาโลจะเป็นผู้รับใช้พระคริสต์ที่เกิดผลมากที่สุดคนหนึ่ง แต่ท่านก็ไม่ได้ทำพันธกิจแบบเต็มเวลาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ท่านยังเป็นช่างทำเต็นท์เพื่อหาเลี้ยงชีพอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือ รายชื่อผู้ร่วมพันธกิจนี้ มีคนที่เป็นสตรีอยู่มากมาย เช่น เฟบี ผู้เป็นมัคคยิกา ที่ถูกบรรยายว่าเป็นตัวแทนหลักของคริสตจักร และยูนีอัส ผู้เป็นหนึ่งในผู้ที่โดดเด่นในหมู่อัครทูต แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในทีมงานของเปาโล ในพันธสัญญาเดิม เราเห็นดาวิดทำงานหนัก ทั้งการสร้างพระราชวังต่างๆ และเรียกประชุมผู้นำเพื่อมอบหมายงาน แต่การนมัสการก็เป็นหัวใจของทุกสิ่งที่ทรงทำ ดาวิดให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานแห่งการนมัสการ และแต่งตั้งผู้คนให้ปรนนิบัติหน้าหีบของพระยาเวห์ ให้รำลึกถึงพระคุณ ขอบพระคุณ และสรรเสริญพระยาเวห์ แม้แต่กษัตริย์ดาวิดเองก็ทรงเต้นรำและร่าเริงในการนมัสการ จอยซ์ ไมเยอร์ เรียกสิ่งนี้ว่าการหยุดพักเพื่อสดุดี คือเมื่อเราหยุดพักระหว่างวันเพื่อยกมือนมัสการพระเจ้า เธอกล่าวว่าจะไม่วิเศษหรอกหรือ หากนักธุรกิจหรือประธานบริษัทจะปิดประตูห้องทำงาน คุกเข่าและพูดว่า พระเจ้า ข้าพระองค์อยากใช้เวลาสั้นๆ นมัสการพระองค์ เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา พ่อแม่ ผู้เกษียณอายุ หรือคนทำงานทุกสาขาอาชีพ ล้วนได้ประโยชน์จากการหยุดพักเพื่อสดุดีทั้งสิ้น พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำงานอยู่เสมอตั้งแต่ปฐมกาล พระเจ้าทรงเสร็จงานในวันที่ 7 จึงทรงหยุดพักจากการทำงานทั้งสิ้น พระองค์ไม่ได้เพียงสร้างโลก แต่ยังทรงค้ำจุนและไถ่โลกด้วย การทำงานจึงเป็นวิธีหนึ่งที่เราเลียนแบบพระเจ้า ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยคิดไหมว่า งานที่คุณทำอยู่ทุกวันเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ เมื่อพระเจ้าเป็นผู้ประทานงานให้คุณ คุณอยากจะตอบสนองต่อการทรงเรียกนั้นอย่างไรในที่ทำงาน ที่อาจเต็มไปด้วยการแข่งขันและความเห็นแก่ตัว ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับงานที่พระองค์ประทานให้แก่เรา ขอให้ความโปรดปรานของพระองค์มาอยู่เหนือเรา ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของเราให้ยั่งยืน และขอให้งานของเราเป็นการนมัสการและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ